จากกิ่งหนึ่งกลายเป็นยอด
เนี่ยนี่ยอดมันอยู่นี่เนี่ย ยอด และตรงนี้มันก็มีกิ่งนี่แผลเบ้อเร่อเลย อันนี้เป็นกิ่งสอง
อันนี้ก็กิ่งใหม่เลย
อันนี้ทาบ
โอ้ท่าเบา
นี่พอ2 ปีใช่ไหม
2 ปีก็เลย
2 ปี 2 ปีไม่มีกิ่งหนึ่งนี่กิ่งสอง เนี่ยกิ่งหนึ่งทาบ
อ๋อทาบกิ่งนี้
โมกครับผมต้นโมก
ใช่
กิ่งนี้
นี่ชัดเจนมากครับ
เนี่ยพอตอนแรกๆอ่ะ
ขั้นตอนการทำ
มันดูยาวนะ
ช่อดอกไม้ทรงต้น
มัน
ใช่ใช่ใช่
ดูยาวใช่ไหม
อ๋อนี่
แต่พอเราเลี้ยงไปเนี่ยตรงนี้มันโตขึ้น โตขึ้นเพื่อมันจะได้มันเรียวขึ้น
เออดูสมส่วนขึ้นเยอะ
58 58 2 ปี
นี่ครับ
58อันนี้60 60
เก็บประวัติดีมาก
2 ปี
ประวัติแบบเป๊ะ
60นี่62
เร็ว มันอ้วนขึ้นเยอะเลยนะ
อ้วน
อ้วนขึ้นเยอะเลย
62 62เหมือนเดิม อันนี้มันยาวไปเนี่ยยาวเดี๋ยวเอาใหม่เราตัดสั้น มันยาวอยู่ เนี่ยเราตัด อันนี้ประมาณ2 ตา
สองข้อตา
ตัด2 ตา2 ข้อตา
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แต่บิดตาไว้นะเราก็ต้องบิดตาไว้
คือกิ่งพวกเนี้ย เราบิดตาหมดนะบิด 4-5 องศา คือถ้าไม่บิดนะมันจะเป็นอย่างนี้เลยมันเป็นอย่างนี้
ครับ บิดเพื่อให้
นี่
sub main มันเชิดขึ้น
ใช่คือเรามองไปเนี่ยเราจะเห็นอันนี้
ให้มันเห็นโคนของ sub main
ใช่ คือบิดทุกอันเลยบิดเท่าที่จะบิดได้
ครับ มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งเฮียจะไม่ดัดช่วงนี้เลยเนาะตรงมาเลยแล้วก็มาคลดเอา
ใช่ใช่ แล้ว ไอ้ sub main เนี่ยกิ่งหนึ่ง sub main เราจะไว้ข้างหลัง เพื่อไม่ให้มันบังข้างหน้า แล้วกิ่งที่สองเนี่ย sub main อยู่ข้างหน้าแต่เมื่อกี้มีคนถามผมว่าทำไมมันอยู่ตรงนี้มันเป็นจังหวะที่มันต้องได้แต่เราคือเรานับอันนี้เป็นอยู่หน้าเห็นไหม sub main เนี่ย
ครับ
sub main
ยิ่งต้องยิ่งเร็ว
เพราะ ต้องจำไว้ว่าตรงนี้เมื่อกี้ตรงนี้มันโตขึ้นใช่ไหม มันทีแรกตอยาวใช่ไหมพอตรงนี้ขึ้นมา เราทำให้ตรงนี้สั้นลง ไอ้นี่ก็เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวมันตรงนี้มันโต มันก็จะสั้นลงแต่ดูตอนนี้ยังยาวเก้งก้างอยู่
จะสมส่วนไปเรื่อย
มันต้องมีประสบการณ์มากนะถึงจะคำนวณได้ขนาดนี้ แต่เนี้ยดูไม่ยาวแล้วแต่รูปเมื่อกี้ดูยาวเนาะ
นี่ปี
อืม
6 6
ก็สมส่วนขึ้น
5 8 อันนี้ก็ 8 ปี
ดูกลายเป็นสมส่วน
8 ปี
เออ
8 ปี
คดเล็กๆไม่น่าเชื่อว่ามันใหญ่ขึ้นขนาดนี้นะใหญ่ขึ้นมากอ่ะ
ใช้กะ